โจ่งบัดนี้เอ้าสวน30ไร่ ปลูกไปตัดไปพี่น้องค่ะ คุณแม่ตัดเองบ่ได้ก็ให้คนอื่นมาตัดให้ปลูกไปตัดไปพี่น้องจ้าอันใดมันใหญ่เขาก็ตัดขาย กราบทักทายสบายดีกันพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคน ที่ได้เข้ามาสวนคุณแม่ อันเมื่อนี้คุณแม่กำ มาสวนเดิมๆพี่น้องมาเฮ็ดหยังติพี่น้องอยู่ในสวนในป่าอ้อยนี่พี่น้องค่ะนั่งอยู่นี่ล่ะนี่ เห็นบ่คะพี่น้อง อัน ให้เขามาตัดพี่น้องค่ะตัดต้นมะม่วง ปะคุณแม่จะพายางเลาะเด้อพี่น้องเด้อ มึงมาคงนอน กินบ่เบิดหน่อยหน่อยๆนี่ ยังอีก ยังอีกคอยกินไปเอ๊ะเช้าๆพี่น้องค่ะ อัน นัดเขา อันตัดต้นไม้ค่ะพี่น้องค่ะจะเอาต้นมะม่วงต้นนี้ออกพี่น้องค่ะ ต้นมะม่วงต้นมักใหญ่ต้นนี้นะพี่น้องคุณแม่จะเอาออกจะเอามาปลูก จะปลูกหมากทุเรียนไว้ใกล้ๆโอ่งน้ำนี่พี่น้องค่ะสักสองต้น คุณแม่วางแผนไว้คือเก่าล่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดหยังก็วางแผนเนาะ วางแผนเท่าที่ว่าความรู้คุณแม่ จะเฮ็ดได้แล้วก็ความรู้ที่คุณแม่มี กับการเฮ็ดเกษตรพอเพียงนี่นะพี่น้องบ่ได้ปลูกดอกมิดมันหลวงลงไปมันหลดใหญ่ ต้นใหญ่ที่นี่ก็ให้เขามาตัด นี่บ่ปลูกแล้วบ่ได้ใส่ใจหยังมันมากพี่น้อง มันก็ใหญ่คุณแม่ก็เลยคิดว่า เอาละจะตัดต้นมะม่วงออกแล้วก็เพื่อจะปลูก ใหม่นะพี่น้องคะปลูกเป็นต้นหมากทุเรียนข้างโอ่งนี่มันคือสิงามอยู่ในความคิดของคุณแม่ผู้ดีเพื่อเอาเสือกมาผู้ดีคนตัด พี่น้องคะ ตัดทิ้ง มาแล้วแต่เช้า คุณแม่ก็เอากาแฟมาว่าสินั่งกินกาแฟผู้ดี หมาคุณแม่เฮา คนเขาบ่เคยเห็นเขาก็จะเฮาเขากัดเด้นะแต่คุณแม่บอกเขา งามปันยัง ลุงแล้วตัดให้ ลงแล้วค่ะพี่ ต้นมะม่วงบัดนี้ ปลูกเข้าไปมักทุเรียน สิพ่อได้ปลูกอยู่ดอกคือ ปลูกยากก็สิปลูกทนุถนอมเอาไว้อยู่หันนี่แหละ
ดึงอยู่เชียว
พี่น้องสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ลงแล้วต้นมะม่วงแม่นี่ อาดลาด ต้นบักใหญ่ สิปลูกหม่องนี้ค่ะ หม่องนี้ก็จะปลูกผัก ปลูกหมากทุเรียน ปลูกหยังไปตามที่เฮาอยากปลูกนะพี่น้อง ต้นมันใหญ่ ฮากมันกินเนื้อที่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ได้ต้องการ มันก็เลยสิเอามันออกไปนะพี่น้อง หมากทุเรียนแม่นี่แตกยอดอยู่ตัวละนี่ ไป เอากล้วยกลับบ้านเลยเด้พี่น้อง ถือกล้วยกลับบ้านเลยเด้